สารวัตรแรมโบ้เผย เงินรางวัลหนึ่งล้าน คดีน้องชมพู่ เป็นอีกข่าวที่กระแสค่อนข้างได้รับการตอบรับจากประชาชนล้นหลาม จากกรณีนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีของน้องชมพู่ ได้รับการประกันตัว โดยวางหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้ออกข้อกำหนดข้อปฏิบัติเอาไว้ให้ลุงพลทำตามมิฉะนั้นจะเพิกถอนการประกันตัว ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลกล่าวว่า เรื่องเงินรางวัลนำจับหนึ่งล้านบาท ตนได้เคยคุยกับหมอปลาแล้ว ยังยืนยันคำเดิมว่าจะมอบเงินจำนวนดังกล่าวให้กับพยานที่เชื่อถือได้เป็นประจักษ์พยานจริงๆที่เห็นเหตุการณ์ เราต้องการพยาน หนึ่งถึงสอง ปาก ซึ่งเห็นผู้กระทำความผิด อุ้มน้องชมพู่ออกจากบ้านไปจุดซ่อน หรือนำไปทิ้งที่ใดที่หนึ่ง หรือพาน้องชมพู่ขึ้นเขาไปจุดเกิดเหตุ เรื่องเงินรางวัล ตนยืนยันว่าให้แน่นอน และพยานต้องมาพบตนและหมอปลา เพื่อตอบข้อซักถามรายละเอียด และจะพาไปพบตำรวจ และต้องเป็นพยานที่มาเบิกความจนกระทั่งศาลตัดสินลงโทษถึงที่สุด ถึงจะได้หนึ่งล้านบาท และต้องไม่ใช่พยานเท็จ สองนักธุรกิจที่ร่วมลงขันช่วยเงินรางวัลนำจับ สำหรับนายชัยวัฒน์และนายอำนวยดับเพลิง สองนักธุรกิจที่ร่วมลงขันช่วยเงินรางวัลนำจับ ยังช่วยเหมือนเดิม ส่วนเงินของลุงพลที่มอบเงินบริจาคด้วยนั้น ต้องตัดทิ้งไป เพราะลุงพลกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีเสียเอง โดยตนเองและหมอปลาจะช่วยรวมเงินกันให้ได้จำนวนหนึ่งล้านบาท เรื่องที่แปลกประหลาด นางสาวเมย์ชาวบ้านกกอกบอกว่า ตนมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาด เพราะบุคคลที่ถูกออกหมายจับ แต่มีส่วนสนับสนุนในเงินรางวัลนำจับ เพื่อให้มีความคืบหน้าทางคดี ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องตลกพอสมควร แต่ในอีกมุมชาวบ้านก็เชื่อว่า ถ้าลุงพลไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ลุงพลก็อาจจะต้องการที่จะเร่งรัดคดีหรือจับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็ว เพราะในวันที่มีการรวบรวมเงินเพื่อตามหาคนร้าย ในวันนั้น ลุงพลเป็นเพียงแค่ผู้ต้องสงสัย ไม่ได้เป็นผู้ต้องหา แต่ทั้งนี้เมื่อมีการออกหมายจับแล้ว ก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการในชั้นศาลว่าจะพิจารณาชื่อออกมาในลักษณะใด